สวัสดีครับมากับผมแล้วนะครับ ในรายการ Going C H นะครับ โอ้มีแอดมินนี่ ตายแน่ วันนี้จะมาอยู่กับแมป Escape the Fast Obby นะครับ Escape Super Fast นะครับ คือผมต้องรีบไปก่อนที่ผมจะเจอโดนแอดมินนะครับ ถ้าผมโดนแอดมินรัวๆนี้ผมจะ เลิกทำคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มันลงคือผมไม่โดน คือผมอาจจะโดนแอดมินแค่ครั้งเดียวนะครับ สวัสดีไอ้อ้วน หรืออาจจะไม่โดนเลยด้วยนะครับ อันนี้ง่ายๆสบายๆนะครับ น้องต้องซื้อแอดมินก่อน โอเคไปนะครับ ผมถืออิโมจิค้างไว้นะ ไม่มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะ ผมใช้วิชาอิโมจิ แค่นี้ แค่นี้เหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย เพียสุดเพียสุดๆขวานมาได้ไง คลิปนี้จะชื่อว่า เล่นแบบ obby สุด Roblox แบบชื่อ map ผมลืมไปแล้ว Roblox นะครับ แล้วก็ชื่อ map แบบนี้ แล้วก็เป็น อยู่ในซีรีส์กระโดดนะครับ ซีรีส์แบบ ซีรีส์ Escape นะครับ ก็คือซีรีส์ Obby นั่นแหละครับ ผมจะตั้งชื่อว่าแมปกระโดดสุดเพลียแล้วนะครับ อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ แป๊บเดียวด่านที่สิบเอ็ด ดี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  ด่านห้าสิบแบบไม่ตัดต่อนะครับ ผมจะไม่ตัดต่อเด็ดขาด ถึงจะตายเยอะขนาดไหนก็ไม่ตัดต่อนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงก็คือมัน จะมีทุกด่านเลยที่ผมผ่านนะครับ เพราะคือตอนนี้คือ ทุก playlist ในคลิปผมนะครับ จะมี คลิปแค่หนึ่งคลิปนะครับ ผมจะเอาคลิปนี้แหละมาเป็นคลิปที่สองนะครับ แต่ติดวงเล็บไม่ตัดต่อแน่ ที่มันปีนบันไดยังไงเนี่ย แต่คลิปอันแรกนี่ผมลืมแล้วนะครับว่ามันไม่ตัดต่อหรือเปล่าแต่ผมจะเอามันไปปกติก่อนนะครับแต่อันเนี้ย ติดวงเล็บไม่ตัดต่อแน่นอนนะครับ ติด ไม่ตัดต่อแน่นอน แล้วผมจะดึงเข้าสอง playlist นี่พอพอพอ เอา playlist เดียวก็พอ จะลองเล่นดูผมจะรอดไหม อืม สามนาทียี่สิบเอ็ด โอ้ นี่คืออะไร ผักใช่ไหมผักใช่ไหม คืออะไร ไม่โกงนะ จะไม่ทดสอบนะครับอยากใครจะโกงก็ไปเอาแบบ ไปเล่นเอาเองนะครับ ตอนนี้สัญญาเลยว่าไม่โกงแต่มันก็มีที่ที่สามารถดูสามารถโกงได้เยอะนะครับ มันมีเยอะนะครับถ้าผมไม่ไหวจริงๆผมปิดอีโมจินะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆผมปิดอีโมจินะครับมันน่ารำคาญ อืมโถส้วมอีก อ้าวถูกเฉย อันนี้คือ อ๋อก็ผ่านได้หมดนะ ของยากมาแล้วครับ อืม สะใจ ผมจะไม่กระโดดตรงใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ ที่มันง่ายๆอ่ะไม่ทำนะครับ ผมจะเอากระโดดตรงยากๆนะครับ เพราะผมจะท้าทาย คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับเพิ่งห้านาทีเอง เฮ้ยแต่มันมีห้าสิบด่านคิดว่าเกินสิบนาทีนะครับถ้าไม่เกินสิบนาที ผมไม่ลงนะครับ ช่องผมรับแต่คลิปที่เกินสิบนาที ไม่งั้นก็จะเป็นพวกคลิปสั้นๆอันเนี้ยที่ไม่เกินสิบนาทีแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆผมก็ทำนะครับ เออเออเออบ้างเรียบร้อยสวัสดีไอ้อ้วนไม่โกงไม่โกง แบบอาจจะแบบ มีทางแบบไม่โกงได้เยอะนะครับแต่ผมไม่ทำ ตอนนี้ไม่ทำแล้วโกงไปหนึ่งด่านพอแล้ว โอเค เมื่อกี้เดินผิดนะครับ มัวแต่เงียบๆ มัวแต่คิดจะโกงนะครับ อ่ะ อ่ะ ได้ให้สะใจครับ สะใจไปเลยครับ โอเค คลิปนี้เกินสิบนาทีแน่ อันนี้แค่ด่านสามสิบสี่นะครับ ต้องเข้าปากอีกแล้วเหรอ โอเค โอเค เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบร่วงเกือบร่วง เอาจริง ที่หนูเนี่ยอนาถมาก แมปกระโดดสุดเพลียได้เลยนะครับ เอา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  เอา อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ ผมเข้าปากไอ้ขี้นี่ไม่ ไม่พูดนะครับ ไม่พูด ไม่พูดอะ เมื่อกี้ผมพูดไปนิดนึงแล้ว ใครเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ มันคล้ายๆกับ ไม่เอาอะ แบบกระโดดสุดเพลียได้เลยนะครับ คลิปเนี้ย คือแบบกระโดดที่สุดเพลีย คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ลงวันที่สิบสอง ก็คือเมื่อวานนั่นเอง เพราะเดี๋ยวคลิปก็จะลงวันที่สิบสามเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับมาคือเมื่อวานนะครับ อ่า เข้าใจไหมครับ ก็คือ คลิปมันจะมาลงตอนวันที่สิบสามนะครับ มัน แต่ตอนนี้ผมอัดวันที่สิบสองแต่คลิปจะลงวันที่สิบสามนะครับ เข้าใจไหมเนี่ย ผมเลยจะเรียกวันนี้เลยว่าเมื่อวานนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังไม่จบหรอก จะจบแบบนี้ไปแล้วเหรอ คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ อืม อ่ะ อ่ะ ไอตัวนั้นมันกินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะครับเนี่ย แล้วมันก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าไม่กระโดด ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตายเล่นๆให้ดูมา <laughs> เดท ก็เนี่ยมันจะด่านห้าสิบแล้วมันจะด่านสุดท้ายแล้วแต่คลิปยังไม่ถึงสิบนาทีอีก อ่ะอ่ะ เดี๋ยวแถมแมปใหม่ให้เลยกัน ถ้าคลิป คลิปนี้นะจะไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยวผมแถมแมปใหม่ให้เลยกันนะครับ โอเคด่านสุดท้ายนะ ถ้าคลิปไม่ถึงสิบนาทีนะแถมแมปใหม่ให้ตอน ตอนที่ผมเล่นจบนะครับถ้าคลิปยังไม่ถึงสิบนาที แมปใหม่มาแน่ โอเคนะครับยังไม่ถึงสิบนาที ไปไปแมปต่อไปกันเลย มาโอเคนะครับ โอ้โห กี่ stage เนี่ย นี่มันกี่ stage นี่ครับ โอเค ผมว่าอัดคลิปหน้าเถอะ อ่ะสิบนาทีนะครับบ๊ายบาย ผมขออัดคลิปหน้าเถอะ stage มันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมจะแยกเป็นคลิป stage เลยนะครับ stage มันเยอะมาก ไม่ไหวนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับขอจบคลิปไว้แค่ตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายมีทางเนี่ยโอเคเดท